สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผม Pakkom นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น Silly Billy FNF Silly Billy ภาคจบครับ เพราะอันนี้ก็คือภาคสุดท้ายแล้ว ก็จะมาเล่นSilly Billy But Bad ภาคจบ ภาคจบละ เล่นเลย นี่คือภาคจบแล้วนะครับทุกคน กดโอเค โฆษณา TikTok Shopping มีเสียงแม่นิดหน่อย จะบอกว่าหาแน่นอนเลย <laughs> น่าจะหาแน่นอน อะไรเนี่ย โคตรตลกเลย ไอ้บอฟเฟนโคตรฮาเลย เด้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  อะไรอะ แอะ แอะแอล ท่านผู้ชมคิดว่ามันตลกไหม ใครคิดว่าตลกคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ Silly Billy But Bad ใครคิดว่าตลกก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ลืมบอกไว้ว่า ไอคลิปอะ ลืมบอกไว้ว่า ลืมบอกไว้ว่าไอคลิปอะ ไอคลิปไอ Stick War Legacy อะ ไอคลิป Stick War Legacy อะ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปมา 3 วันเนี่ย ก็ผมไม่ว่างครับ ก็คือแบบผมไม่ว่าง ก็คือแบบผมไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้อัดมา3 วัน เพราะอะไรหรอผมไม่ว่างเพราะผมจะถ่ายงานครับ โอ้ยฮ่าฮ่า อืมอ่า อืม แต่แบบแบดมันจะแบบ ไม่ค่อย มันจะเป็นเสียงบ้าๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ silly billy บางเวลาก็ เป็นเสียงปกติ เสียงคล้ายกับกรี๊ดเลย เดี๋ยวเราฉาก cutscene อ่ะมัน ตลก อันเนี้ยแหละ
I'll make you say how proud you are of me. So stay away just long enough to see my way.
ไม่กลาง ทุกคนเห็นไม่กลางไหม เฮ้ยมันเห็นเนื้อตัวมันอะ โอ้โห จ้า เจออะไร มันอีก 1 วิอ่ะ จบละ คราวนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย